สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูกนกวรรณมานพอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาทำตัวอย่างหน้า 58 ข้อที่ 1 ให้นักเรียนดูนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาดูตัวอย่างหน้า 58 เลยนะคะ มาดูข้อที่ 1 เลยค่ะ ขุนเปิดบัญชีฝากออมทรัพย์กับธนาคารออมสิน 18,550 บาท เมื่อครบ 10 ปี ขุนปิดบัญชีได้เงิน 20,405 บาท ขุนได้เงินเพิ่มมากี่บาท สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เอามาทำอะไรคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ เราต้องนำมาลบกันนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะ นักเรียนต้องเอาตัวเลขมากขึ้นนะคะ ถ้าลบนะคะ เมื่อครบ 10 ปี ขุนปิดบัญชี ได้เงินเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ 20,405 นะคะ นักเรียนต้องเอาตัวเลขมากตั้งนะคะ ถ้าเป็นการลบนะคะ บรรทัดที่ 2 ก็คืออะไรคะอย่าลืมใส่เครื่องหมายลบนะคะ บรรทัดที่ 2 คือ ขุนเปิดบัญชี ฝากกับธนาคารออมสิน เขียนให้ครบนะคะ เป็นเงินเท่าไหร่คะ ฝากกับธนาคารออมสิน 18,550 บาท ใช่ไหมคะบรรทัดที่ 3 ก็คืออะไรคะนักเรียน คือสิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมคะ หรือสิ่งที่โจทย์ต้องการอยากรู้ก็คือ ขุนได้เงินเพิ่มมากี่บาทคะเรามาลบกันเลยนะคะ5ลบ0ได้5นะคะ0ลบ5ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ไปยืมใครคะ ไปยืม4นะคะ4เหลือ3จาก0กลายเป็นเท่าไหร่คะ เป็น10นะคะ10ลบ5ได้5นะคะ3ลบ5ได้ไหม ไม่ได้ ไปยืม0 0ไม่มีให้ยืมอีก0ต้องไปยืมใครคะ ไปยืม2นะคะ จาก0กลายเป็น10ยืมได้ยัง ยืมได้แล้วนะคะ3ไปยืม10เป็น13นะคะ จาก10เหลือ9นะคะ13ลบ5ได้เท่าไหร่คะ8นะคะ ต่อไปค่ะ 9 ลบ 8 ได้เท่าไหร่คะ 1 นะคะ ถูกต้องค่ะ1ลบ1ได้อะไรคะ ได้ 0 ไม่ต้องเขียนไปนะคะ ตีเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ นักเรียน มาตอบกันเลยค่ะ คุณได้เงินเพิ่ม 1,855 บาทนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ตัวอย่างหน้า 58 ที่คุณครูทำให้ดูนะคะ สรุปนะคะ การแก้โจทย์ปัญหา เราสามารถทำได้โดยการอ่านและทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาของโจทย์นั้นๆก่อนนะคะ นักเรียน หลังจากนั้นนะคะ วางแผนแก้ปัญหาและหาคำตอบนะคะ เมื่อเราหาคำตอบได้แล้วนะคะ เราก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบด้วยนะคะ เป็นไงคะนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 58 59 และ 60 ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ